ไอห้่นบริินเ้อเนี่ยนี่นะมาได้โรงเรียนนะเขาลรงเดียวอยู่บ่ถ้าใประเามีอะไไหม้กินแ่งอ่ะเด็กได้เสื้อผ้าย่เจ้าลืมผูนึงเดีนี่พี่อย่างนี่นี่นวามากไม่ห้ห้องนะพูนึงพูนูนเนาะทีู่นเราจะมีเสื้อผ้ายัปะิอยู่ด้มาเลยเนมาเรา มาแวน่เาสยแล้วนาดัดนี้เยสัตใบนี้ต้องตัวกันเนาะช่วงนี้เพราะดูการออกจับกันแล้วฝนตกหนึ่งนะแล้วก็จกันก็เริ่มมุ่นออกมาอย่างนเดิตัวโตหช่วงนั้นน้ำไปจับออกไปพักจับอาเอเัวตัวนี้ได้ไหน เูเฮาเมอนี้มาเบิง่งเมนูเฮาเมอนี้ก็คือต้มต้มดูดขาตั้งหัวเมื่อนั้นเนาะเป็นแบบตุนเนาะตุลนตุนแบบอ่าพะโล้คล้ายๆตุนคือพะโล้แต่พะโล้เป็นพะโล้เลยเนาะานานนาอิก้อ,อ,อนหนาน,นเเฟเฟีเนาะอะตัวโตแฮนด์สินมะอุนมะอุลตัวเซติเฟิร์นเนาะเฟิร์นดูทั้งหลายเลยเด้่ยนี่นี่ เจ้เดี๋ยวเหนนะห้มันคดปังนะเดีย๋ยวร้อนมันครก่นะทางนี้เกิดกำลังให้เจี่ยวกระเทียมกระเทียมไม่ๆหมาแล้วเปิดอ้องเกี่ยวกระเทีมเย,ยมหมนะอมแดงไม่ใหม่รจะหมอกเ็ดเกี่ยวบอนะเอาน้ำมันนี่น้ำมันพนอนี่ลาดใจเป็นหมอกเ็ตหมกเนตเียวกระเทียมใส่มแดง้อมเลยแต่กรเปิดองแล้วมีนกำปียกแนะ บาัสด yeah, so. okay? yeah. ีจะจะนองกินเคากินข้าวหรือปล่ะนะกินนั่นนี่แหละเฟอร์เฟอรอพะลูกเฟอร์พะลูกเฟอร์หรือมีก็ได้เศษเมียก็ได้มันเศษมีเหลืองก็ให้ดีเนาะเฟอร์พะลูมีพะลูกเดี๋ยวรอมันแป๊บมันจะมันฟดแล้วเนาะหอมเกีียวต้องเหลืองเแบบนี้เนาะเหลืองนั่นี่เกีียวไม่ไมนี่หอมหอมเกินที่เหลือก็เททีเลย น้ำหมอกน้ำมันนะวางลงไปเขียนปะเภทเกี่ยวอร่อยใส่กับียกกระเพรย์สุดยอดเกี๊ยวหอวมใหม่ๆเลยเนาะแซ่บเนาะสบายดีสบายดีจะเป็นอาก,กาศเนาะมาผสมผมใหม่ม,มนี้ตัดผมใหม่แล้วกันมัดแขียนไว้หวัดมาเพ่มไปหวัดมานี่มาเพิ่นแล้วชุบเขาตึ้ม ต้มลดุขาตั้งงัวพะโล่เนาะสีสันแบบเป็นพะโล้เลยมาอุน่นก็หน่อยอุ่นให้มันอ่ะดูมันเปื่อยเห็นไหมมันเปื่อยให้มันมนั่นให้มันนั่นเย็นเนาะให้มันทอดเล่ากับพ่อเถให้มันทอดก็จริงอ่ะเอาไปแห้งก็เปื่อยก็มีเหลืองเนาะเข้ากันดีดีขาสิงกำลังมาหักเที่ยวไปชวนปะโล้โอ้เบื่อนดูไหมแข่งไม่ได้เบิ้งคลิปเห็นดุคลิปแล้วนี่เนาะเข้าไปเบิ้งได้เนาะนี่ มาเริ่มเลยนหนูก็จะมาไปแห่นต่อตอนนี้เลยตู้มาแห้งซัดจักสองตอนรอบนี้ซัดสองตอนตรงไปนี้ก่อนอย่ายมีเหลืองมีเหลืองพะโล่เจ็ดมีเหลืองตาเจ็ดเป็ดใส่น้ำพะโล่จ้ะน้ำสนะุกงัวเนาะมาหน่อยพูดหน่อยพูดเจ็ดส่วนเลยวพอมอ บอกเ้นม in ีเเ้นเฟอรคนเลยเอกเ้นมี่ทิชุกไว้เนเฟิดเรเซนเฟยสุกไว้เสนมีเหลืองนี้นทุกเนาะนี่ใส่รตัดตัเห็นล้วนๆองลูกนี่มืดกว่นี่ตับสองลูกเนาะบอไปเพื่อปิิงเรบบางที่เพ่นมาเจอติ่จังหวะ ก็เพ yeah, nah, ื okay. Now, ่อจะมาหั่นดิเพื่อเพื่อนนะเพื่อนมาเห็นน้ำเนาะเอาแถมมาไว้ละซุกเอาละแค่นี้แหละพอละเสร็จแลยเื้ยน้อยเนาะเนี่ยจุบกระลังพอดีเอ้โอ้ยไม่กอดจักลงไปแบบนี้ดักผลบัวกระเทียมเขียวลงไป คนเต็มหอมหอมหอมป้อมหอมบัวลงไปหอมหอมเผ็ดลงไปหนึ่งบวงจิตจัดจิตจัดจัใจแน่นอนแน่หอมเสิร์ฟไปไปลุยไปลุยน้ำกันเลยโอ้จับจูดอะ บอร่อยมาไวะันมากินเดียวก็จุดโตจุโอ้จับจุดเลยจับอันนั้ก่อนรักกัลังก่อนเอาเนี่ยเ่อนเอาฟืกินกอนเอืนกันเต้เพื่อนกันไม่ก่อนไมก่ไม่กได้ร้อยกว่าไรเสฟว่แไงเซฟว่าไงเฟลวะฟือพะโลคุณูมาหยินสนอกบ้าหินเร้วมันไหมมันมากเฟื่อพโลมีพะโล้แบบดุดุงวแบบเขาต้มไปเปื่อยแล้วเขาอมาเห็ด น้ำซ okay, no no ุปมันแล้วก็เฟือเกี่ยวานเนานกระดูกเนาะนกระดูกอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเท่ไหมมีคำเดียวบางด้วยเย็นเย็นสินงโอ้มีอายเนาะนันแบบมันมันมันเด้เกิดป็ดีอเอิอย่านีมามีดุพร้อมสดเดียวแหดุกประสิแข่งกันคนละสองดกเพราะว่าให้เบื่อยินมเนไมพี่ดานงามเใช่ไหมโค้งไปเลยสีดานนั่งชิม มือกันสิพูัมันทอดเมื่อไหร่จกินดกเลยมันอดแล้วได้เป่าโอ้ยกำตายหนอืมเอาอีกแล้วแช่วบบุูงเลยวะงๆททายก็สิอยู่ในหนึ่งได้เลยมัะเร็วได้เลยเหแช่ไวมาตั้งูหนึ่งดุกวะตเมื่อลยเป็นเป็นเป็นสุดนะ ใช่ไมครัเบเว่หมเกือกให้เปิดนื่งหวงไหมห้ามเละนะัว่าที่ไปยืมยรถปรลสิงปลาิงกายไ้หลายหาย้างออหลายคันไม,ม่นังนะรืมมันใกล้จะคันนะ,ละปลาสดีเดานาะเปิดด้านเนนปิดแล้วเปิดคีนใส่ไรบ้า ที่ปร้จะทา่าเอาแ้นล้าปกะตเอนบานมักแพงแพงลงใจน้ำมันลาบนี้แค่มันได้มาลำบากแค่รถน้านี่รไ้นตากินต้อกินอลังการน้ำตาลตายไามคอดำ่บริจาคงก็ได้กระิ่งเลยบออดเนี่ยแกกเริ่มเข้านะ อืมมันสวยเลยน้อเก็บน้อมือเ่าเก็บุ่มือไแหม่มหัมามาเนาะกระหันมะลิ้มเปิดทุกเมื่อผู้ใดอยจกมาก็จะมีนของอะไรไม่อยากกินมาลิมจักไม่จังมาดูตลอดโอ้คนบาเฉส่วนตัว าลูกเนี่ยได้หะอ่าลูกได้สี่สิบปีมันโดนจนมาอาลูกไงป่าลูกไงแล้วก็ลูกอ่หัวลูกอ่หัวแล้วกับมึงลูกมึงหลานบ่ะก็พอเป็นขี้มันนั่นี้ไม่กินไ่ได้ไงเนี่ยได้กินสุ่ง้อไวยังไงป่านเบื้งข้าวยังก็ระเทีนะกระโดดกระดูกโอ้ยย่อมยอม นะดูนะเออเด็กกำใหญ่โซไอซีแน่ไอซี่บิงนไอซีไหห้านไมกินเด้อเลยนี่น่ะมาได้โรงเรียนเ้้อยคานองใจเหียวยวมพักแคบอืมพอทิตามีเด้ไอซี่น่าแคบอ่ะเด็กได้ซื้อไพ่นี่เจ้าลืมผู้นึ่งเด้อหนี่ยัง เออว้าเป็นปากแม่ไพ่อ่อนนะพื้นพิรำพูนิรำพูเนาะพิรำพูนเราจะมีสไพ้ายหาปลาสิงอยู่ไหสมาเลยเมาเราบอเข้ามาเรลงเมาเากับสไพ้ายแล้วกันเนาะเออจัดดขนาดบินด้วยเนาะเืดีแปบเปือปบบ๊ทจนโปว่าเละขึ้นไปแบโบ๊ดีแหนมัยง ่มือเลยนี่มือนะสไรมือาเหรอตัดส้เอฟซีแถลงเต้ยก็ได้แล้วว่าแไม่ได้ปูยิงไม่ได้เนื้ิถงได้ปิดกันเนี้ยนว้ห็มีเรื่องอฟซียไม่ได้ปูยิงเหรอยังปนุ่มันก็นมีแต่มันสุกซิกสุชุกเสืง่งมันมิดหละ่ะมัมน,นมิดมันมิดย่านด้าเมียงขน้อูเผาันกดอนจ้งได้ไปสวนมันดาบเผาเหา เราเบืงคิตัวปไปก็ออกไป,ปโนโนที่สวนป่านนล้นนะช่บไปเบื้องบ้านเพื่อนเราฮเสร็จแล้วแล้วกันหาจั้เมนู้ซุ้มแซวอ่ะนึ้อๆเห็นกระดดป้าตีไมยังบ่ไอ้ซุ่มแซวอ่ะอ๋อเือกล้องสี่นน้ำลายเนาะบ้่เต้าเดียวกังกล้องเลยนะเ้ไหครอนน้ำลายใครอยากไปนำแด้บ้ร <c oughs> พหลายๆขับลูกขับเต้าับล,ลูกน้อย อืมดียม๋ยวผมเลยค่ยเดี๋ยวมิ้ตายเดี๋ยวนี้ถายแล้วเาันครับบะตามินเดี๋ยวมิ้มิดเลยนะอันเดียวแล<ห>้วาตาซูที่เล็นเงินวยกว่าอเงินเงินเละเงินแล้วขวงงึ้นดร,ร,รนดพวกอ,อันราคารดเออรถ่ายเป็นเอนล,ล่าเนะาะเบอร์ูลาขาปะกามชิได้แต่มันสูงเขาได้ซื้อเป็นูอลลาแค่ไ้นฟาคเรอฟาแบบบโบแบบโบการซื้อื้อช่วงนี้เนาะแบบมันต้องดูโต ือมากับบมีน mm ้ำ hmm. ม yeah. ันใส่นั Aladdin> ่นแหละคือเก่าต้อตีเฮานะขายแค่ไม่กี่คนอืมตีเฮาได้กันองบริารนี่แล้วเอบริหาดกี่ไรนี่ยิงด้ไหมนี่ไนะนี่ะดูดบ้เอ้โอ้มไมคิดูกนะวไม่ดชูดําสำหรับาโชว์เส็จายร้อยยอกยอกแล้วนี่ไงเลย้อยโจดอันนน่ะน่อบัหม่ไงไหูกไหม แม่ม่มาแรงนี่บอกเมียอาบน้ำผ้าในน้ำมันคอละเอาไปสักปนุ่ยครับยังอยู่เลยสองสามปอไปเลยกับนุ่มอะเอาเป็นเป็นเมนูเติมอือปลาแก้มแก้มครับลึกเงี้ยลึกเอาไปเอ็นมันก็ให้เป็นต้มสดอู้ ไปห้เป็นแกงเงกับเราแต่สุดมันเป็นแนวแพงบ่แพงปานไหนแต่ว่ามันไันหากินยากสิซบ่มีต้องเห็นเลม้เราต้องเห็นเอปแใท่กหวงนไปพวกเขาจะขายนะใสกระหวงก็กินไว้ขายเขาถ้าบุฟฟงง้งกระเจ้าบ่ตักออกเ้อจะน้ิบ่นัวกสิม็ดกินเองใช้เวลาดน4ชั่วโมงชั่วโมเอสิ่วกาเปื่อยด้อตัวโตเลยกินสองิเนาะมันก็ชิได้กินตัวชิเฮ็ดได้ ใ่เวลาด่วนเือหนึ่งส anyway> um ิบโมงบนมตักเลยวันนึงโมงเราจมีักกาง็เบิด์ตเดียวเลยเบิยวสุดมือายมะโอ้โะมาหลายแบบนี้สองน้อขงดโม้ไม่มีจะปยู่นฟุตบอลแท็ตบอล เบิ้งคูสิมีแต่แบบกระดูกแบบต่ว่าบาดทำมันต้มมาร์กอินอื่นมันฟูขึ้นมาไข่คอมันออกมานุ่นม,มแล้วน่าใจพี่ดุมมาละพาแล้วเพิน่นมาเห็นอันนี้บ่การเ <c oughs> ห็นบ่พี่ดุมเลยโอ้พี่ลพูนุมล้มัวงเป็นตัวงูล้มัวให้กินนะแสดงว่ามีสามปอบแล้วเออมันเป็นกะอะไรมันปอบ <c oughs> ปอบโนู่นเลยปอบสิงเลยปอบตู้เลย รวมสามปอบรวมกันมื้อนี้เจอกับสามซีเลยมื้อนี้กไปอยู่ปลาี่ะซีเอ่อซคนมื้อนี้ปลาลองน้ำอืมปลาล่องก็เบินอย่างนีใช่ต้องวาแหมเพื่อนซีข่าเขาแหเลยเนาะอืมตรงว้หม้้วันมันบุเรียน้ววัมันบุเรีเลียมหยัานมั้ก็ให้ก่เอาได้เนี่ยบวกอะไรนี่กม้นี่จดเม้นท่ยังบบลนี่ เอาจงให้ปิโนซะก็เลยเ่ยอได้ปโน้ป่ะเอออย่างอยู่ในอยู่ประมาณสองสาม่าสองสามแรงขนาน้อยกันเอาไปกิดต่อเดี๋ยวหาเมนูไปกินต่ออยู่บ้านสวดปนู่นะวันนี้เอเดิออเดิมจุดแรกวันนี้กสิ่งมาสสให้แล้วกออกไปต่อเมนูต่อจิดต่อกันเนาะรับินี้ว่าช้จอกันนานสดีไ้ไปแล้วเจอกันเจกัน